มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ผู้ว่าแจงแล้วหลังถูกแอ๊ดคาราบาวพูดถึงบนเวที จากที่โซเชียลนะคะมีการโพสต์คลิปบางช่วงบางตอน กลางเวทีคอนเสิร์ตของแอ๊ดคาราบาว เดือดกลางเวทีคอนเสิร์ตนะคะ หลังถูกห้ามแสดง ซัดแรงค่ะ บอกว่ารู้ไหม เราเป็นใคร เกิดที่นี่จะตายที่นี่ พร้อมเรียกผู้ว่าสุพรรณบุรีขึ้นมาเคลียร์ค่ะ สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีผู้ใช้ TikTok โพสต์คลิปที่มีข้อความระบุว่านะแอดเดือด ซึ่งเป็นบรรยากาศงานคอนเสิร์ตวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า งานวันเกิดกำนันคนหนึ่งนะคะ ประธานกำนันผู้ใหญ่บ้านที่อำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรี มีงานจัดโต๊ะจีน สองร้อย โต๊ะ และมีรายงานว่าผู้ว่าสุพรรณบุรี ผู้ว่าณัฐพัฒน์สุวรรณประทีปก็มาร่วมในงานด้วย ซึ่งในคลิปนะคะ แอ๊ดคาราบาว ซึ่งคงจะทราบว่าผู้ว่ามาด้วยจึงได้ตะโกนเรียกผู้ว่าราชการจังหวัดสุพรรณบุรีขึ้นมาเคลียร์กันบนเวทีด้วยอารมณ์ฉุนเฉียว ระบุว่า ผู้ว่าสุพรรณบุรี ออกใหม่ขึ้นมาสิผู้ว่าขึ้นมาเลย มันอยู่หรือเปล่า ขึ้นมาเคลียร์กันหน่อย คุณรู้ไหมผมเป็นใคร ผมเกิดที่นี่ผมตายที่นี่ และคุณเป็นใคร ไม่ให้ผมมาเล่นในจังหวัดสุพรรณบุรี คนกาญจนบุรีเขายังให้เล่นเลย ไปเล่นกาญจนบุรี คุณน่ะตำแหน่งอะไรหรอ คิดอะไรหรอ เอาแค่ตัวเองรอด เราไม่คิดหรอว่าคนสุพรรณบุรีเขาจะเป็นยังไง เขาไม่ดูคาราบาว คิดว่าคุณมีอำนาจเหรอ คุณเป็นผู้ว่ามีอำนาจเหรอ ไม่ได้เป็นผู้ว่า เป็นแค่แอ๊ดคาราบาว ผมเป็นแค่แอ๊ดคาราบาว ไม่มีอำนาจใดๆทั้งสิ้น แต่พูดความจริงและนำเสนอความจริง และทำเพื่อชาติบ้านเมืองแบบจริงๆ ไม่ได้เป็นข้าราชการแบบพวกคุณ ที่คอยแต่เลียเพื่อได้ตำแหน่งแล้วก็รักษาตำแหน่ง เลียไปเรื่อย รักษาตำแหน่ง ไอ้ จุดๆๆ เด็กเมื่อวานซืน เล่นไม่ได้แล้ว โมโห ระหว่างนั้นมีคนเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ น้าแอ๊ดบอกว่าไม่ได้โกรธและเกลียดใคร แค่สอนน้องว่า อย่ารู้แก่อำนาจ บ้านเมืองมีขื่อมีแป เข้ามาบริหารบ้านเมืองอย่าใช้อำนาจ อย่ารู้แก่อำนาจเกรงใจชาวบ้านบ้าง เขาเกิดเป็นประชาชนคนสุพรรณบุรี เกิดมาก่อนเอง ไม่ใช่เองเป็นผู้ว่าแล้วใหญ่ ข้าเกิดมาก่อน อาบน้ำร้อนเมืองสุพรรณบุรีมาก่อน ส่งปิ่นโตให้กับผู้ว่าสมัยก่อน จนพี่ชายได้เป็นผู้ว่า น้องชายก็ไปเป็นผู้ว่า แล้วเด็กเมื่อวันซืนมาเป็นผู้ว่า ไม่ให้ข้าเข้าเมืองสุพรรณบุรี คิดได้ยังไง ขออำนวยพรให้มันจงเจริญ จะไม่ยึดติดกับเองอีกต่อไปแล้ว จะสละปล่อยมันไป ปลดปล่อยแล้ว มีความสุขแล้ว นิพพานแล้ว ล่าสุดนะคะ นายณัฐพัฒน์สุวรรณประทีป ผู้ว่าจังหวัดสุพรรณบุรีออกมาชี้แจงเป็นเรื่องเข้าใจผิด การจัดงานอนุสรณ์ดอนเจดีย์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จังหวัดนะคะ เตรียมจัดเพราะว่าจัดมาทุกปี แต่ว่าช่วงโควิด สิบเก้า เว้นวรรคจะจัดวันที่ สิบแปด มกราคมถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ แต่ว่าเจอปัญหาโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ปี หกสี่ จึงได้เลื่อนมาเรื่อยๆนะคะ คาดว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จัดงานมีสัญญากับเอกชนไว้ก่อนตัวเองจะเข้ามารับตำแหน่ง แต่พอถึงเวลาจริงๆก็ไม่สามารถจัดได้เพราะสถานการณ์โควิดรุนแรงมากยิ่งขึ้น ก็เลยบอกว่าจะจัดรูปแบบเดิมคือยุทธหัตถี แต่ว่าในส่วนของคอนเสิร์ตนั้น ซึ่งไม่ใช่งานของจังหวัดเอกชนดูแลมีการล้อมรั้วเก็บบัตรผ่านประตู เดือนมีนาคมสถานการณ์โควิด สิบเก้า จังหวัดสุพรรณบุรี ไม่แน่ใจส้มหรือแดง แต่ไม่ใช่เหลืองเขียว รัฐเองจำกัดเรื่องของการจัดกิจกรรมการรวมกลุ่ม กาญจนบุรีช่วงนั้นโซนสีฟ้า โซนท่องเที่ยว จัดกิจกรรมได้แต่ว่าสุพรรณไม่ส้มก็แดง จังหวัดจำเป็นต้องปฏิบัติตามมาตรการ สบค ทำให้ถูกต้อง จึงได้ถูกตั้งคำถามว่าทำไมจัดงานคอนเสิร์ตที่กาญจนบุรีได้แต่ว่าสุพรรณจัดไม่ได้ ผู้ว่าชี้แจงแล้วนะคะ บอกว่าช่วงที่จัดงานคอนเสิร์ตนั้นเป็นช่วงสีส้มหรือสีแดง ไม่ใช่สีเขียวค่ะ ผู้ว่าแจงแล้วหลังถูกแอ๊ด คาราบาวฉะกลางเวที ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามสตรีทค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ